สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะออนก็จะพาทุกคนเข้าครัวนะคะออนก็จะทำไส้ปอเปี๊ยะเหมือนเดิมนะคะ จะทำไส้ปอเปี๊ยะแล้วก็จะห่อไว้นะคะ ไว้ที่รถอาหารนะคะออนก็จะเตรียมผักนะคะก็จะมีกะหล่ำมีแครอทนะคะแล้วก็ ใส่ผักกาดไอ้กะหล่ำสีม่วงด้วยนะคะแล้วแต่นะคะแล้วแต่ทุกคนชอบแล้วก็จะเป็นก้านผักชีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นก้านผักชี โอเคนะคะส่วนวุ้นเส้นเราก็จะใส่ลงไป นิดหน่อยนะคะวุ้นเส้น กระเทียมนะคะกระเทียม รอนก็จะมีเนื้อหมูนะคะหมูหมูสับนะคะหมูบดออนจะใช้ แบบนี้นะคะทุกคน โอเคนะคะเดี๋ยวเราให้กระทะร้อนก่อนนะเดี๋ยวเราก็จะเอา ผักทุกอย่างลงไปนะจ๊ะ มันก็จะใส่กระเทียมลงไปเลยนะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยว ส่วนหมูสับนี้เราไม่ใส่เยอะนะคะใส่แค่พอเป็นเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรพอเป็นพิธีเนาะเราไม่ใส่เยอะออนถ้าประมาณนี้ก็สักครึ่งถ้วยตวงเนาะครึ่งถ้วยตวง ออนก็จะใส่แค่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ เอา ก้านผักชีนะคะ เอาก้านผักชีลงไปผัดเลยนะ ออนล้างแล้วออนเอามาไอหั่นมันก็เลยดูช้ำๆไปนิดนึงนะคะทุกคน จะอยู่ประมาณนี้ นะคะ เดี๋ยวให้มาดูใกล้ๆนะคะทุกคน พอหมูเราสุกแล้วนะคะทุกคนพอหมูเราสุกแล้วเราก็จะ ใส่ผักลงไปเลยนะคะมันก็จะใส่ผักลงไปเลยนะคะทุกคน โอเค มันก็จะใส่นี่เลยนะคะ จะเป็น ผักใส่ลงไปเลยนะคะ โอเค แล้วก็จะตามด้วยวุ้นเส้นนะคะแล้วก็ปรุงรสชาติเลยนะคะ ส่วนไอ้ซอสนะคะออนจะทำซอสผสมไว้แล้วนะคะผสมไว้เรียบร้อยแล้วนะ จะผสมซอสทุกอย่าง เรียบร้อยนะคะ มันก็จะสามช้อนนะคะพอดีเลยนะคะ เพราะว่าเครื่องปรุงที่ออน คำนวณไว้แล้วนะคะทุกคนแล้วก็จะเป็นไอ้ ผงคนอไก่นะคะ คนอไก่ก็จะเป็นแบบยี่ห้อนี้นะคะ ของที่ออนใช้อยู่นะคะ ก็ประมาณช้อนช้อน ประมาณสักช้อนชาหรือว่าช้อนโต๊ะไอช้อนโต๊ะแล้วแต่ ก็แล้วแต่ ตามใจของใครนะคะออนก็จะใส่ตัวนี้ก็จะเป็นไอ ไอ ซอสตัวนี้นะคะทุกคน ตัวนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยพริกไทยนะคะ พริกไทย มันก็จะใส่พริกไทยนะคะ พริกไทยดำเรานี่แหละ ใส่ลงไปเลยนะคะ ก็มาคนส่วนผสมเลย แล้วก็มาคนรอจนผัก ออนจะใช้ให้เขาสุก ให้สุกประมาณอยู่ที่สัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะไม่ให้สุกมากนะคะ เพราะว่า เอ่อ เขาจะได้ไม่ ไม่ ไม่แบบว่าไม่ยุบตัวเกินไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราไปทอดอีกมันจะได้คงความสดนะคะ ก็แล้วแต่ signature ของใครของมันนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นกลิ่นหอมของน้ำมันงานะคะ ซึ่งน้ำมันงาออนก็จะใช้แบบนี้นะคะ เราซื้อที่บัวหมาดได้นะคะ สุกเรียบร้อยนะคะ ก็จะให้อยู่ประมาณเท่านี้นะคะ ทุกคน มันก็จะให้อยู่ประมาณเท่านี้ แล้วก็ตักออกได้เลยนะคะ โอเคนะคะทุกคน ก็ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามารับชมวิดีโอไอของการทำไส้ปอเปี๊ยะของแม่น้องจอยนะคะ ทุกคน วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ทุกคน บาย